สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ วันอากาศสดใสแบบนี้มาทำขนมปังนุ่มๆจากหม้อทอดไร้น้ำมันกันไหมคะ ทานคู่กับกาแฟร้อนๆหอมๆ บอกเลยว่าสูตรเนี้ยค่ะ นุ่มจริง สอดไส้ช็อกโกแลต และท็อปปิ้งด้วยช็อกโกแลต เป็นยังไงคะ ออกมาของจริงไม่จกตาค่ะ ไม่ว่าจะอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หรือกับเตาอบ มีนาก็อบให้ดูทั้งสองแบบ ใครที่มีหม้อทอดไร้น้ำมันแนะนำให้ทำครึ่งสูตรนะคะ การันตีโดยคนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูน้องตอนหลับกันนะคะ เราจะทำก่อนน้องตื่นกันค่ะ ไปค่ะ
น้องยังหลับอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันค่ะ ไป คือมีนายังไม่ได้ไปซื้อของเข้าบ้านนะ มีอะไรในบ้านก็ใช้แบบนั้นกันไปก่อนนะคะ ก็คือ ไม่ได้มีอะไรเลิศหรูเลย นมค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใครแพ้นมแพ้นมนะคะ ใช้เป็นน้ำเต้าหู้ น้ำนมอัลมอนด์อะไรพวกนี้ได้หมด นมเนี่ยมีนาใช้แบบไขมันเต็มนะ นี่ยังไม่ครบนะ 1ถ้วยตวงนะ รอแป๊บหนึ่ง ดู นมมีนาญาติให้มาค่ะ เป็นไง ตัวที่ลอยอยู่เนี่ยคือไขมัน เดี๋ยวเราตักให้ได้1ถ้วยตวงนะคะ แล้วเอาไปอุ่น ตักให้ได้1ถ้วยตวง อยากกินมัตตบะ เดี๋ยวค่อยทำมัตตบะเนาะ เดี๋ยวทำอันนี้ก่อน ดู ตัวนี้คือไคมักค่ะ ตัวเนี้ยที่คนตุรกีเอาไปทำเนยนะ ตัวเนี้ยทำเนยได้ ตักให้มันครบ1ถ้วยตวงนะคะ มีนาไม่ได้ชั่งให้นะตัวเนี้ย ถ้วยตวง จั๊วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟค่ะ อุ่นๆ เสร็จแล้วค่ะ อุ่นเรียบร้อย เอาแค่อุ่นๆ เนี่ยเอานิ้วจุ่มลงไปเนี่ยนิ้วก้อยอ่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้ยังร้อนเกิน ไม่เป็นไรในที่นี้คือเราสามารถรอได้ค่ะ น้ำผึ้งนะ มีนาชอบมาก ชอบกินขนมปังใส่น้ำผึ้ง 1ช้อนโต๊ะแล้วนะ2ช้อนโต๊ะแล้วนะ 2ช้อนโต๊ะพอค่ะ ชอบทานขนมปังที่มันมีรสหวานในตัว สำหรับขนมปังนุ่มนะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกใส่ชีสอย่างเงี้ยจะไม่มีรสหวานในตัว เนี่ยค่ะ เราก็คน คนเสร็จแล้วก็เอานิ้วจิ้มดู อุ่นกำลังดีไหม มาค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ อุ่นแล้วนะ จะใส่ยีสต์ค่ะ ไป2ช้อนชา แล้วก็รออย่างเงี้ย รออุณหภูมิห้องค่ะให้ยีสต์เขาพองขึ้นเท่านั้นเองประมาณ5นาที10นาทีนะคะถ้ายีสต์เขาไม่พองขึ้นนะแปลว่ายีสต์ตายค่ะอาจจะต้องนมเนี่ยอาจจะร้อนเกินไปนะคะหรือเย็นเกินไป เท่านั้นเองก็ต้องเปลี่ยนนะคะ อ่ะให้ดู นี่เขาจะพองแบบนี้นะจ๊ะ FC ทั้งหลายเห็นไหมคะเนี่ยมีนาใช้ Instant Dry Yeast ด้วยนะ เห็นไหมคะนี่ถ้าพองแบบนี้ใช้ได้เลยคนค่ะคุเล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  เทมาลงไป นี่ก็นอนก้น ใส่ไข่ไก่นะคะลงไป1ฟอง จะเย็นหรืออุณหภูมิห้องก็ได้ ถ้าใครบอกว่าตายแล้ววิปปิ้งครีมก็ไม่มีค่ะไข่ก็ไม่มีแล้วจะให้มีนาทำยังไงมันก็จะออกมาไม่ดีอ่ะเข้าใจใช่ไหมสูตรมันก็คือตัวนี้มันต้องใส่ไข่นะคะทั้งฟองเป็นตัวช่วยเพราะว่าเราไม่ใส่วิปปิ้งครีมแต่ว่าถ้าเราใส่วิปปิ้งครีมเนี่ยเราใส่เฉพาะไข่ขาว แพ้ไข่ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าความนุ่มความอะไรพวกนี้มันจะลดลง เพราะมันไม่ใช่สูตรแบบที่ไม่ใส่ไข่อะตัวเนี้ย คนค่ะคนให้เข้ากันแล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือนะคะใส่เกลือไปประมาณ1ช้อนชาอยากได้แบบรสจัดๆนิดนึง มีนาติดขนมปังไว้ตัวหนึ่งนะขนมปังที่บอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ลูกกินเป็นขนมปังโทสอะค่ะทำง่ายๆอะ แบบส่วนผสมง่ายๆเลยนะเดี๋ยวจะทำให้แป้งค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะมีนาใช้หรือว่าแป้งขนมปังก็ได้ใครจะร่อนก่อนก็ได้มีนาไม่ร่อน ขอใส่ลงไปก่อน2ถ้วยครึ่ง ได้ปะวะ ลองดูก่อนนะ บอกเลยว่าใส่กะ นวดค่ะจะนวดมือหรือนวดเครื่องแล้วแต่ นี่พอนวดหมดผงแป้งแล้วเราก็จะรู้เรื่องมันไม่ได้ ใส่ไปหมดเลย3ถ้วยตวง น่าจะได้หยุดที่นี้ หยุดที่3ถ้วยตวง เดี๋ยวใส่เนยนะคะเนยอ่ะ เนี่ย ช่าง อุ้ยตายไม่ใช่แล้ว ลืมเอาแก้วออก เนยใส่ไป40กรัมค่ะ40กรัมมีนาบอกเลยนะถ้ามีนาตักนะมีนาตัก2ช้อนโต๊ะ มาคือมันจะเหลื่อมล้ำกว่า40เนี่ยได้หมดเห็นไหม46กรัม เห็นปะ ตักออกสิคะ อ่ะตักไป2ช้อนโต๊ะนั่นแหละ ใครไม่มีเครื่องชั่งก็ไม่เป็นไรค่ะอ่ะ นี่อ่ะเหลื่อมล้ำให้ด้วย45กรัม44 45กรัมเนยเย็นค่ะเทลงไปเลยค่ะหลังจากที่เขาหมดผงแป้งแล้วนวด เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันเหลวเกินเห็นไหมเนี่ยอย่างที่บอกนวดกันไม่ได้หรอก FC มีนา เห็นแล้วก็สะเทือนใจขนาดนวดเครื่องยังสะเทือนใจนะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่มแป้งอีกนะคะ2ช้อนโต๊ะพูนๆก็คือ3ถ้วยตวงอีก2ช้อนโต๊ะพูนๆ ไม่มีเครื่องนวดนะคะอย่างที่บอกนวดสักพัก แล้วก็หยุด2ช้อนโต๊ะพูนๆแล้วก็ปาดเขาหน่อยนี่ดูแล้วมันก็ได้แน่นอนนะคะ นวด 2-3 นาที พักแป้ง5นาทีแล้วมานวดอีก 3-4 นาทีพักแป้ง นะคะ5นาทีแล้วก็มานวดอีกเท่านี้เอง นุ่มแน่นอนอย่าไปตะบี้ตะบันนวดทีเดียวครึ่งชั่วโมง เสียเวลาท้อใจด้วยบอกเลยตะบี้ตะบันนวดทีเดียวครึ่งชั่วโมงมันจะทำให้เราท้อใจเพราะว่า มันจะหนึบติดมือเสร็จแล้วถึงนวดเครื่องก็เถอะ เครื่องพังด้วย มอเตอร์ทำงานเยอะ ใช้เทคนิคมีนานนี้แหละ เสร็จแล้วนะคะคือไม่ต้องเนียนมากก็ได้อ่ะเรียบร้อย แป้งจะเหลวๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไร เยอะหน่อยนะงวดนี้เพราะว่าคราวที่แล้วทำน้อย ไม่พอกินเนี่ยค่ะเราก็จะรวบแป้งแบบนี้ นี่เราก็จะรวบแป้งแบบนี้น้องกินน้ำเสียงดังเกินไปเปล่าเนี่ย อ่ะ เอาแค่นี้ค่ะยัง ไม่มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ แค่นี้เอาแค่นี้พอก็ขาดด้วยจริงๆแล้วอะไม่จำเป็นต้องขึงเป็นฟิล์มหรอก พักแป้งสัก10นาทีนะคะ พักเลย10นาที เท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาขึ้นลูกกัน มาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะตัดแป้งนะคะก็คือหลังจากพักเรียบร้อยแล้วประมาณ10นาทีไม่ต้องพักเยอะนี่ไง คือเราจะแบ่งแป้งเป็นขนาดไหนก็ได้จะใส่ไส้อะไรก็ได้นะคะแต่เดี๋ยวมีนาขอแบ่งแป้งแล้วกันมันจะได้แบบ เท่าๆกันน่ะน่ารักดีลูกชายชอบมันก็ไม่เหนือบากกว่าแรงของเราเนาะ มีนาแบ่งเป็น20กรัมเป็นกลมๆ วันนี้จะทำเป็นกลมๆค่ะไม่มีอะไรมากเป็นขนมปังกลมๆเป็นบันธรรมดานะคะ นี่เท่านั้นเองค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำเป็นกลมๆค่ะเนี่ย วางบนถาดที่รองด้วยกระดาษไขนะคะหรือว่าเป็นพวกไขมันตัวนี้มีนาจะทดลองอบ Airfryer ให้ดูด้วยก็เลยใช้ถาดปกติค่ะ เอาวางตรงกลางก่อนถาดอย่างอื่นก็อบได้เช่นเดียวกันนะคะคือเราก็ดูว่าถาดไหนเราวางใน Airfryer ได้เราก็ใช้ถาดนั้น วางให้มันมีระยะนิดนึง ใครอยากถักเปียก็ถักใครอยากใส่ไส้กรอกก็ใส่ ใครอยากใส่ไส้อะไรก็ใส่นะคะแต่ตัวนี้ไม่ได้ใส่ คลุมนะเดี๋ยวแห้งนะ ต้องคลุมนะคะเดี๋ยวแห้งทำอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมด หมดเลยทั้งหมดทั้งมวล นี่นะคะมีนาก็ทำเสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นถาดเล็กถาดใหญ่นะคะพอเราขึ้นรูปเสร็จแล้วนะ เราจะพักแป้งนะคะให้เขาขึ้นเป็น2เท่าเลยเพราะว่าหลังจากที่เขาขึ้นเป็น2เท่าเนี่ยเขาจะเบียดกันจะออกมาสวยพักเลยค่ะหาอะไรคลุมไว้แบบนี้ ให้แป้งเขาขึ้นเป็น2เท่านะคะ ให้เขาขึ้นเป็น2เท่าแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มอบเลย เดี๋ยวดูของหม้อทอดนะเห็นไหมมีนาพักแป้งในนี้เลยค่ะพักแป้งให้เขาขึ้นเป็น2เท่าได้เลยในนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอบกันพักแป้งนะจ๊ะ นี่ค่ะหายไปซื้อช็อกโกแลตมาช็อกโกแลตครีมเนี่ยแหละค่ะที่เอาไว้กินกับเขาเรียกว่าขนมปังตอนเช้าๆอ่ะหรือใครจะใช้เป็นแยมก็ได้นะคะแยมเบสฟู้ดที่มันสำเร็จรูปอ่ะ ที่เอามาใส่อะไรนะ โดนัทอ่ะที่เอามาใส่โดนัทอ่ะ ที่มันมีขายสำเร็จรูปอ่ะ อ่ะ อย่าไปกวนขี้เกียจกวน นี่ค่ะมันจะเหลวแบบเนี้ย นะใส่เข้าไปเลย ที่ถุงบีบ เป็นคนไม่คิดอะไรมากค่ะไม่ต้องทำอะไรมากมีอะไรใช้แบบนั้นที่บ้านนะ ไปซื้อสังขยามาก็ได้สังขยาปากซอยอ่ะไม่ต้องมานั่งกวนเขาทำกินเองนิดเดียว ดูที่ Airfryer ของเรานะ ก่อน ดึงออกมา เป็นไงคะ เป็นยังไงนี่ดึงออกมามีนาพักแป้งในนี้ เราก็บีบเลยค่ะบีบเป็นกลมบีบบีบออกไหม คือเราจะทาไข่ก่อนก็ได้นะไข่มีนาหมดมีนาไม่ได้ทาค่ะทาไข่ทานมก่อนได้นะคะ แล้วก็บีบ บีบเป็นกลมๆลงไปข้างล่างก็ไม่ยอมซื้อไข่เนาะ อ่ะบีบแค่นี้ละค่ะเนี่ยนะทาไข่หรือทานมบางๆก่อนนะคะมีนาไม่ได้ทาเพราะว่าไข่หมด เดี๋ยวจะอบที่ไฟ140องศานะคะหม้อทอดไร้น้ำมัน ใครไม่ชอบนะช็อกโกแลตหรืออะไรพวกนี้ก็เป็นพวกสังขยาอะไรก็ได้นะคะ อยากให้มีไส้อยู่ข้างในเราต้องมาบีบไส้เอาต่างหากนะที่หลังขนมปังสุกเราค่อยบีบ นี่ เดี๋ยวลูกถามแม่จ๋านี่อะไรจ๊ะ create ได้ลูกเพื่อหนู นี่ค่ะ สวยไม่สวยไม่เป็นไรค่ะอยู่ที่ใจ ตัวเตาอบก็ทำเหมือนกันนะคะคือทาไข่นะคะทาไข่ผสมน้ำเยอะๆให้มันจางๆแล้วก็บีบอะไรก็ได้ที่เราชอบไม่สังขยามีนาไม่มีถ้ามีนาอยู่ที่ไทยนะ สังขยาเอยเผือกกวนเอยมีนาจะบีบให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะอบแล้วนะคะ ลุ้นไปด้วยกัน ปั๊บ ใส่น้องลงไปแบบนี้ ยัดลงไปแบบนี้ ปั๊บ 140 องศา สัก 15 นาที จบ สำหรับ Airfryer นะ 150 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม สำหรับเตาอบนะคะ ครัวมีนาอย่างรก ลูกชายแอบตามกลิ่นมา โยมาเดอขอปัดอย่าจุดชูติ้งนั่นติ้งป้าหรือเปล่า ยังบอกน้องว่าอย่าทำคาเฟ่วินิมคาเฟ่ ให้น้องทำกาแฟให้อยู่ค่ะ
Cappuccino.
นี่ก็çok güzel kokuyor. กำลังบอกเลยว่าหอมกาแฟมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ Philips ค่ะ มีนารอนะคะ เป็นสปอนเซอร์อยู่ค่ะ จะถ่ายให้เห็นแบรนด์ทุกอันเลยค่ะ ชอบ ของก็ดีจริงๆ นี่เรียบร้อย
You want some design?
อยู่ เอาค่ะ ลูกค่ะ you want some designs ในหม้อทอดเนี่ย เดี๋ยวเอานี้ไปข้างๆก่อน ในหม้อทอดเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วอบมันยังไม่ถึง 15 นาทีนะ เดี๋ยวจะให้ดู ออกมาอย่างสวย ก็แต่ว่าให้โคตรน่ารัก เอาให้ครบมา เอาให้ครบก็ได้อะจริงๆ 12 นาทีก็ได้ค่ะ 15 นาทีก็ได้ ขอบคุณนะคะ มีพี่คนนึงมีนาจำชื่อไม่ได้ บอกทริคมีนาเลยว่า 14 ค่ะ 100 ไม่ใช่ 14 140 องศาค่ะ คุณมีนาประมาณ 15 นาที คือมันขึ้นอยู่กับขนาดขนมปังแล้วไง บางอันมันก็แค่ 10 นาทีถูกไหมบางอัน 12 บางอัน 14 แต่ว่ากำลังดีเลยค่ะ พอแล้วค่ะ สีน้องเข้มมากแล้ว โอ้ย จะเอาออกยังไงล่ะนี่ คือมันจะครบ 15 นาทีแล้วแหละ มันน่าจะเหลืออีกสักนาทีนึง แต่ว่ามีนาพอแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาเย็นๆนิดนึงก่อน อ่ะ มีนาก็ไม่ได้เฟกนะ อันนี้ของจริงค่ะ ของแท้ สุกแน่นอนอ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มากินกัน เด็กมาขโมยของค่ะ
Öyle kek mi olur?
ช่วยอัพ ฉัน มีเด็กมาขโมยของค่ะ นี่ค่ะ หม้อทอดจากชานตุชนะ ไม่ทันถ่ายวิดีโอลูกกินหมดเนี่ยค่ะ เจาะข้างล่างนะคะ แล้วบีบช็อกโกแลตไปข้างใน เป็นไงตัว อ่ะ เป็นไงคะ ทำค่ะ ทำ ไม่ไหวจะเคลียร์ บีบไปแบบนี้ค่ะ อุ้ยทะลักทะลักทะล้นปวงเท่านี้เอง เสร็จแล้วนี่ เหลือข้างในไว้ดู ไม่ทันแล้ว เย่ หมด กินทั้งวันกินทั้งวันหมดแล้วค่ะเนี่ย ใน Air Fryer นั้นนะคะอบเค้กอยู่นะคะน่ะ ดูน้อง ลูกแม่เลี้ยงไม่ไหวแล้ว เลี้ยงไม่ไหวแล้ว
มาค่ะสำหรับเตาอบเราก็มานะคะเตาอบก็เพิ่งเสร็จแต่ว่ามีนาไม่ได้ทาอะไรนะไม่ได้โรยอะไรค่ะกลัวหมดก่อนอบออกมาประมาณ25นาทีนะคะแล้วก็ทาด้วยเนยละลายข้างบนหรือว่านมรสสดรสจืดก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นมินิบันนะคะนุ่มๆหอมๆทานกับอะไรก็ได้ค่ะ
ลืมค่ะลืมบอกว่าพอเราอบเสร็จนะคะเราก็ดึง ออกมาพักบนตะแกรงค่ะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวข้างล่างเขาจะแบบ เขาจะมีไอน้ำอ่ะ พักบนตะแกรงนะ
ไปแล้วนะคะยังไงฝากกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็ติดตามให้มีนาด้วยนะคะขนมปังนุ่มๆอบแบบ2แบบนะคะแต่ว่ามีนาว่าอบแบบหม้อทอดไร้น้ำมันเลิศสุด แล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ